สูตรการซ้อมวิ่งประจำวันจาก ห้า กิโลเมตร ไปเป็น สิบ กิโลเมตร ในตอนเริ่มต้นวิ่งนั้น ทุกคนก็จะเริ่มวิ่งจาก ห้า กิโลก่อนในประจำวันเพื่อสุขภาพ แล้วก็จะเพิ่มเป็น สิบ เพื่อที่จะไปลงระดับการแข่งขัน ฮาล์ฟหรือฟูลนั้น ก็จะต้องซ้อมประจำวันให้ได้อย่างน้อย สิบ กิโลเมตรต่อวัน สูตรจาก ห้า เป็น สิบ นั้นก็ต้องวิ่ง ห้า ต้องวิ่ง ห้า แบบจริงจังเนี่ยให้ได้ สองสาม เดือนก่อน ให้กล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆ ระบบหายใจ พัฒนาให้ดีก่อน แล้วจึงมาขยับเป็น สิบ โดยการค่อยๆเพิ่มไปเป็น หก หก ย่ำอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็เพิ่มเป็น แปด แล้วก็ย่ำสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วค่อยไป สิบ โดยตอนที่เป็นไป สิบ กิโล ก็ให้วิ่ง สิบ กิโลวันหนึ่ง พักวันหนึ่ง เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ฟื้นตัวเต็มที่ แล้วก็มาวิ่งอีก สิบ กิโลในวันต่อไป ก็จะสามารถเพิ่มจาก ห้า เป็น สิบ ได้อย่างไม่ยากและก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ